กันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์กองทุนเงินทดแทนสำนักประกันสังคมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาค 3 สำนักงานประกันสังคมและคลินิก 108 พร้อมยกระดับมาตรฐานการให้บริการประชาชนค่ะ คณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์กองทุนเงินทดแทนสำนักงานประกันสังคมจัดประชุมคณะอนุกรรมการสัญจรครั้งที่ 7 ปี 2568 ที่จังหวัดเชียงใหม่นำโดยนางสาวนันทินีทรัพย์สิริที่ปรึกษาด้านประสิทธิภาพสำนักงานประกันสังคมพร้อมด้วยคณะกรรมการและมีนางสาวชนิสาชมศิลป์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในฐานะผู้แทนกรมประชาสัมพันธ์ร่วมเป็นหนึ่งในคณะอนุกรรมการเดินทางมาประชุมสัญจรพร้อมศึกษาดูงานศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาค 3 จังหวัดเชียงใหม่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่และคลินิกโรคจากการทำงานโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 17-18 กรกฎาคม 2568 ค่ะ
ที่ปรึกษาด้านประสิทธิภาพสำนักงานประกันสังคมค่ะกล่าวว่าการประชุมสัญจรของคณะอนุกรรมการในครั้งนี้เพื่อมาตรวจเยี่ยมมาตรฐานการให้บริการประชาชนซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีนายจ้างขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่รวมกว่า 20,900 แห่งมีผู้ประกันตนทั้งมาตรา 33 39 และ 40 รวมกว่า 480,000 คนและมีผู้มารับบริการเฉลี่ยวันละ 400-500 คนค่ะซึ่งเน้นการให้บริการและประชาสัมพันธ์สิทธิประโยชน์ต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ทั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของสำนักงานประกันสังคมค่ะ